ฮัลโหล ก็อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำ เพราะว่า มาเที่ยวที่ไทเปได้2 วันก็โทรศัพท์ดับไปเลย เปิดไม่ติด เราก็เลยต้องมา vlog อย่างนี้ <laughs> ผ่านกล้อง เรามีไป วัดหลงซาน ไปตลาด ซีเหมิน แล้วก็ เมื่อวานเราไปน้ำตก
ดูไหล
แล้วก็อะไรอีกนะ
แล้วก็ไป
เหมาคง
เหมาคง
ใช่ โอ้ลืมถ่ายเอาไว้ กินหมดแล้ว
เจอแล้ว
ตรงนี้ก็เย็น
ตรงนี้เขามีแบบไกด์ด้วยนะสแกน
หยิบมาเป็นใบแล้วแล้วก็ขี้เกียจอ่านแล้ว
ใจไกด์
ใครจะไกด์ก็เรื่องของแก
ไม่อยากไปเลย
โอ้โอ้โอ้ อากาศประมาณ 10 โมง แรงมาก อะไรไม่ได้ถ่ายตัวเอง ถ่ายตอนเดิน
กำลังไปจีหลงกันนะคะ
เกรงเลย มาขายของดีมากเลย
อันนี้กินอะไรกันเนี่ย
อะไรสักอย่างแป้งเหมือนโรตี
ใช่
มีไข่มี
ยังไม่ถูกแต่กินมา2 วันแล้วก็ร้อนเลย
อร่อยดี ไหนฝั่งนู้นก็เหมือนกัน แล้วไม่รู้จะได้ยินเสียงก็ด้วยนะ
หันมาเซลฟี่เลย
ตอนนี้เราถึงจีหลงแล้ว ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง
มีท่าเรือเจิ้งปินที่เป็นตึกสีใสรุ้งใสรุ้งถ่ายรูปสวยๆที่เกาะเหอผิง ใช่ ประมาณนี้แหละ
อาจุมา
เตรียมรอดูรูปได้เลยค่ะ
แค่แยกไฟแดงก็สวย
ถึงแล้วนะคะ เห็นหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างคะ
เตรียมตัว
ตรงนี้เลย
เก่งๆไม่หนาวก่อน
จะไปไหนต่อตอนนี้
รถเมล์มาแล้ว
แต่เรากำลังจะไป
รถเมล์ไปเหอผิงไอแลนด์ค่ะ
ฝนตกด้วย
ใช่
รถเมล์ก็กำลังจะมาแล้ว
นี่ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อน
มีข้างทาง
下一站，和平岛公园。上下车请刷卡。Next stop, Heping Island Park. 后一站，和平岛公园。到了。
ใช่
เห็นเขาชี้อ่ะ
คนขับรถเมล์บอกป้ายนี่ก็บอก เห็นไหม500 เมตร
ยอม คนขับมอเตอร์ไซค์ป่ะ
พี่บอกใส่อย่างมั่นใจมาดิบดี พี่บอกว่าชุดคลุมมอไซค์
หมาหมา
เฮ้ยหมา
หมา ไม่ค่อยเจอหมาแมวเลยเจอแต่น้อย
เขาไม่มีจรไง ไม่มีหมาแมวจร
เอาค่ะ
ฉันขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยน้อง ไม่รู้อ่านเหอพิง Island Park มีค่าเข้าด้วยนะคะ
สักนิดเลย มีค่าเข้าด้วย ไหนไหนไหนซื้อบัตรก่อน
ไปซื้อบัตรค่ะ
ตัว
120
โอเค แต่ว่าคนจริงคนหายไปไหนไม่รู้อะ เอามือปิดกล้อง เอามือปิดกล้อง
น้ำทะเลแบบว่า คนละแบบกับบ้านเรานะคะ สีแบบเหมือนมรกตแต่บ้านเราจะเป็นแบบสีอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นฟ้าเหมือนหยดสีฟ้าลงไป แล้วก็มีขาหมูเต็มเลยถ้าหิวก็มากินได้นะ นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมขาหมูเต็มเลย นั่นน่ะ เออ เออสวย
อากาศดีมาก
เย็น หนาวมากเลย
นะ
มีอะไรจะพูดกับกล้องไหม
หนาว
โอ้น้อง พูดสั้นๆนะคะ มีอะไรจะพูดกับกล้องไหมคะ
กลายเป็นผู้ประสบภัย
อุ้ยนี่แหละที่ต้องการ
เห็นไหม ก็มายืนห่างนี่ก็จบมาแต่แรก
หนึ่งสองสาม พร้อมยังไม่รู้
กระเด็น โอ้ย ปากขี้เหร่โพดไม่ต้องทำท่าอย่างนี้ก็ได้แค่เอาปากแตะก็พอเนาะ เปิดถ่ายอะไร
มองเห็นอะไรอะ
ตอนนี้อยู่ที่จิวเฟินนะ
ลองไหม
แต่ยังไม่ถึงแลนด์มาร์คเลย
หาอะไรมาหาไม่เจอ ถ้าไม่ถ่ายตรงนี้ก็จะได้ไปตรงอื่น
เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วแค่นี้ก่อน ถึงแล้ว แค่เห็นเราบอก
หนึ่งสองสาม
โอเค
ไม่เอาอีกเหรอ เอาอีกหนึ่ง น้องเอาว่า อันนี้วะ
กินด้วยกัน
เอาอีกอันนึง รู้ไปว่ามี
It's okay.
เมื่อกี้เราไปทำอะไรกันมา ไปทำอะไรกันมาบ้าง
ปัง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 
ที่ตุ๊กตา
ที่ตุ๊กตาแล้วก็ไป เรียกว่าอะไรนะ
ขูดหวย
ขูดหวย
แล้วก็กินแล้วก็กิน
มันไม่ร้อน
ติดลมไม่ยอมกลับกันสักที มาสู้ บ้านเราไม่มีนานแล้วค่ะก็ ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดินเข้ามาในห้างเจออีกแล้วขูดหวย ขูดหวยทุกที่
เป็นคันหนึ่งได้ปะ
ไม่เอา
ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้ว มาช้อปปิ้งกลับบ้าน เพราะว่า ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า แล้วพรุ่งนี้ก็ไปตื่นไปเที่ยวต่อ อืม
เข้าไปฉี่
เอามาม่าอะไร มาม่าแป้ง
ซื้ออะไรสับปะรดกับไอเนี้ยเธอจะซื้อหนัง
โอเค
หรือไม่ก็เซเว่น
แล้วก็เลยเอ็กโล
กระเป๋าเดินทางบอกว่าถ้าใครถืออันนี้ควรได้ถืออันนี้แค่อันเดียว
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ก็เหมือน แต่ละคน ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ไหวไหม ไหวไหมเจ๊
ไหวอยู่
ตอนที่ถามว่าไหวไหมก็คือกำลังแบบ
เออ
เดี๋ยวไปที่สุดท้ายก่อนกลับ งบ
พี่นิวต้องแขนยาว8 เมตรอะ
ทำไม
วันนี้เป็นวันสุดท้ายพอดี
โดนอะไรนะ
ตอนนี้เรากำลังรอรถไปตลาดปลากัน อันนี้ก็คือตึกที่เรามานอนพัก4 วัน และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ สบายตามาก อยู่เดินที่นี่เราไม่ค่อยปวดหัวแล้วไหร่
ไม่รู้ว่าตามเขาไปอะไปแน่นอน
จะเป็นตัวลูกเป็ดเหรอ
เขาไป
ไปตลาดปะไปตลาดปะ ปูดปูด
ไปตลาดป่าไปกินหมู เฮ้ย กลับมากี้คนหาขี้แตกมั้ง
โอ้
แมว
หนักเท่าไหร่เนี่ย
ช้อปปิ้ง
นี่มุดจริงจังเลยนะใช่ไหม
ใช่โอเคจังเลย
แต่มันมีแบบ ไปแอบดู
ปิ้งก็มี น่ากิน
อันนี้เจ๊น่าจะกินได้เพราะว่าหนูกินได้เจ๊ก็กินได้
ดิบเจ๊ก็กินได้แต่กินได้แค่ ชอบอ่ะเอเนจีมาให้กินทิ้ง
มุมกล้องดิพี่กิน
ใช่เอาไปใกล้ๆ
ดูมุมกล้องดิ
เฮ้ย อร่อย
โอ้ยเยี่ยม
โอ้เอเนจีไม่ได้เลยว่ะ
อ๋อมันมีข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างเปรี้ยวๆไงแค่ทิ้งเค้กอยู่ข้างล่าง
เอาทำแบบ
เร็วดิกิน
ทำอร่อยแบบว่าคอนเทนต์
เห็นดิกินแล้วยิ้มอ่ะมองกล้องด้วย
ต้องขมวดคิ้วแล้วก็
อ้าว
ก็ไม่ได้
มันไม่ได้แย่แต่หมายถึงแบบ
แต่บอกว่า
กินปลามันชัดอ่ะปลามันชัดชัดอ่ะ
สุ่มคิดว่าเป็นอะไรไง
เราโฮตาเตะมา ก็ไม่ได้สุ่ม สุ่มได้เบียร์ ไลท์มาก ไลท์อีกแล้ว
ไปไม่เอา
ตอนกินอะไร
ตรงเนี้ยโคตรมืดอ่ะ
ห้ามปรับไว้ที่เดิม
โอ้โห กิน อาหารเป็นไงบ้างที่ตลาดปลา
ก็อร่อยดีค่ะ สดดี มีให้เลือกเยอะ
แต่ไม่ค่อยเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยชอบของดิบ
ใช่ ถ้าคนไม่ชอบของดิบก็จะแบบเซ็งนิดหน่อย
แล้วเรากำลังจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปที่เจียงไคเชกนะคะ เดี๋ยวไปดูว่า อลังการแค่ไหน
นานแล้วหลายเดือนแล้ว
บรรยากาศดีมากเลย เย็นวันนี้เย็นสบายแบบไม่เย็นเกินไปแล้วก็ อากาศก็อึมครึมเหมือนเดิมแต่แบบ สบายมากๆย้ำหลายรอบมากว่าอากาศสบาย <laughs> เพราะว่ามันสบายจริงๆ ได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกแน่เลย
เอาเรียง
ใครยัง
หนึ่งสองสาม อันนี้เอียงได้พื้นที่เยอะดี
วันนี้เอียงเยอะ
พื้นที่เยอะดี
เนี่ยใส่แว่นให้หมด
อยู่ตรงกลางดีกว่าเรียง
ถ่ายรูปแป๊บ โอเคถือว่ามาได้มาแล้ว รอบๆสิ
นี่ไงเปลี่ยน
แต่กิ๊บอยู่ข้างล่าง
แป๊บนึงนะพอมอพี่
ก็ปกตินี่หว่า หอมหอม แต่ก็ปกติ
เท่ากับว่าอันนี้คือรสชาตินมที่ถูกต้องใช่ปะ
ไข่มุกเล็กๆหน่อย
คนละ40 บาท มา นะต้องคิด
ก็คือโทรศัพท์มัน ดับไปตั้งแต่วันที่2วันนี้วันที่3
วันที่4ค่ะ
เอ้ยวันนี้วันที่4แล้ว มันเพิ่ง
อะไรนะ
หน่อยจะดู
โทรศัพท์ฉันเป็นคนไทยพอเจออากาศเย็นมันก็ดับเองเลย
อ๋อแต่มันต้องเดินอีก10 นาทีป่ะ
นี่เรายืมโทรศัพท์ของพี่มาใช้ก่อนโหลดแอป YouBike มาสมัครเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกัน นี่เรายืมจักรยานมาแล้วนายทักทายหน่อย ไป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  อันนี้ของปอเป้นะคะ อันนี้ให้ปอเป้นะคะ